Genki first time in Japan. นำมาต่อกันด้วย
อืม อันนี้ที่ด่าตรงนี้แหละ
ดับ
เก่งมากเกงกีจอดแล้ว เย้สุดยอดเก่งอ๋อ one more time
อันนี้สถานี
สวัสดีค่ะ หลังจากคราวที่แล้วนะคะ ที่น้องเกงกิพาทุกคนไปเยี่ยมชมอควาเรียมที่นาโกย่ากันนะคะ คราวนี้ค่ะ น้องเกงกิจะพาทุกคนไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์รถไฟ หรือที่เรียกว่า SCMaglev and Railway Park ที่นาโกย่าเช่นกันนะคะ เริ่มต้นวันใหม่กองทัพต้องเดินด้วยท้องก่อนค่ะ ที่นี่แมคโดนัลด์ทันสมัยมากเลยนะคะ ใช้เครื่องในการสั่งอาหารค่ะ และหลังจากที่เรารับประทานอาหารเช้าเรียบร้อยนะคะ เราก็จะไปซื้อตั๋วรถไฟสาย อาโอนามิ เพื่อไปลงที่สถานีคินโจฟูโตค่ะ ซึ่งค่าตั๋วคนละ สามร้อยหกสิบ เยนนะคะ หลังจากเราได้ตั๋วมาแล้วนะคะ เราก็เข้าไปข้างในได้เลยค่ะ อยากจะแนะนำนิดนึงนะคะว่าก่อนที่จะเข้าทางเข้านะคะ อยากให้สังเกตว่าตรงนั้นเนี่ยมีลิฟต์หรือเปล่านะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราเข้าทางเข้าที่ไม่มีลิฟต์ค่ะ รถเข็นเด็กเราจะไม่สามารถขึ้นไปได้นะคะ ตอนนี้เรามาอยู่บนแพลตฟอร์มเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งน้องเกงกิก็ตื่นตาตื่นใจมากเลยค่ะ เพราะทางซ้ายก็เป็น local train นะคะ ส่วนทางขวาค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นแพลตฟอร์มที่จอดของชินคันเซ็นค่ะ ซึ่งชินคันเซ็นนี้ช่วงบ่าย เมื่อเรากลับจาก SCMaglev เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาขึ้นชินคันเซ็นที่นี่กันค่ะ แล้วรถของเราก็มาแล้วล่ะค่ะ รถไฟสายอาโอนามิค่ะ ซึ่งเราจะนั่งตรงไปสุดถึงสถานีคินโตฟูโจเลยนะคะ นี่ก็รอเหมือนจะเข้าตู้นี้เลยนะคะ แต่ไม่ใช่ค่ะ เพราะว่าสองพ่อลูกสายคลั่งรถไฟนี้จะต้องนั่งตู้หน้าสุดเท่านั้นค่ะ และนี่ก็คือสาเหตุที่น้องเกงกิอยากมาตู้หน้าสุดนะคะ เพราะว่ามีหน้าต่างให้ได้เห็นคนขับ ขับรถไฟในขบวนที่เรานั่งด้วยล่ะค่ะ ซึ่งดีมากๆเลยนะคะ เพราะนอกจากจะให้ผู้ที่สนใจมาดูการขับรถไฟแล้ว ยังเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆ ที่อยากทำอาชีพนี้ด้วยค่ะ ซึ่งเดี๋ยวที่ SCMaglev นะคะ ก็จะมีการจำลองให้เราได้ฝึกขับรถไฟใน simulator ของเขาด้วยล่ะค่ะ แต่ตอนนี้ไปชมบรรยากาศการขับรถไฟของพี่คนขับรถไฟกันก่อนนะคะ
อืม อ่า
この列車は、お待たせいたしました。この列車は、普通、金城ふ頭行きです。
นอนเขาจะเท่ากันนะ
次は、笹島ライブです。 Thank you for waiting. This is a local train bound for Kinjo Futo. The next stop is Sasashima Line, A N two.
นี่นำมาต่อกันด้วย
อืม อันนี้ที่ด่าตรงนี้แหละ
ดะมันต่อกันด้วย ฮิดะ This is local train.
เลย
หลังจากเราใช้เวลาพอสมควรเลยนะคะ พอเรานั่งจนมาสุดสายเลยล่ะค่ะ เราก็มาถึง SCMaglev เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งพอเรามาถึงนะคะ เราออกทางออกเรียบร้อยค่ะ เราก็เดินไปตามป้ายได้เลยนะคะ SCMaglev and Railway Park ค่ะ ถ้าไม่ลงลิฟต์ก็จะเป็นอีกทางหนึ่งนะคะ แต่ถ้าลงลิฟต์ก็จะมีลูกศรชี้ไปที่ตึก SCMaglev เลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงหน้าตึกเรียบร้อยแล้วนะคะ เข้าไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ พอเข้ามานะคะ เราจะเจอกับเครื่องจำหน่ายตั๋วค่ะ ซึ่งราคาตั๋วสำหรับผู้ใหญ่คนละ หนึ่งพัน เยนนะคะ ส่วนน้องเกงกิอายุมากกว่า สาม ขวบเสีย สองร้อย เยนค่ะ ส่วนเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สาม ขวบนะคะ เข้าฟรีค่ะ ตอนนี้เราได้ตั๋วเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันค่ะ ที่นี่นะคะ เขาจะไม่มีเจ้าหน้าที่ แต่ว่าเราจะใช้การสแกน คิว อาร์ Code จากตั๋วที่เราได้เพื่อเข้าไปข้างในกันค่ะ
ว่าฝั่งนี้คือ
นะ
ฝั่งนี้คือภาพหรือเปล่า ภาพหรือเปล่า
อ๋อค่ะ กิงกี้เดี๋ยวเอานะ นี่เรียบร้อย อ่ะกิพี่เก่งกี้มาโอเค ได้แล้ว
อ๋อ ลืมบอกไปอีกอย่างค่ะที่นี่เขาไม่อนุญาตให้ใช้ขาตั้งกล้องกับไม้เซลฟี่นะคะ
ห้ามใช้ขาตั้งกล้องค่ะห้าม
เอาละค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าสู่ส่วนแรกของการจัดแสดงนะคะ ซึ่งจะแสดงวิวัฒนาการของรถไฟญี่ปุ่นค่ะ ซ้ายมือสุดก็คือรถจักรไอน้ำค่ะ ส่วนตรงกลางก็คือปัจจุบันนี้นะคะ ที่เราใช้กันก็คือชินคันเซ็นค่ะ ส่วนขวามือค่ะ คือรถไฟที่ญี่ปุ่นกำลังจะเริ่มใช้แล้วนะคะ ก็คือ Maglev ค่ะ ซึ่งตัว Maglev เองนะคะ จะมีอีกชื่อหนึ่งค่ะ เรียกว่าชูชินคันเซ็นนะคะ ซึ่งอยู่ในระหว่างการก่อสร้างจากโตเกียวไปนาโกย่านะคะ และจะมีส่วนต่อขยายไปที่โอซาก้าค่ะ ซึ่งถ้าใครอยากลองนั่งนะคะ ก็จะมี Test Track อยู่ที่ยามานาชิค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะ รถไฟบางขบวนเราสามารถเข้าไปดูข้างในได้ด้วยค่ะ แต่ว่าเขาก็ไม่อนุญาตให้นั่งนะคะ อย่างขบวนที่เข้าไปนี้นะคะ ก็คือชินคันเซ็น สามร้อย เอ็กซ์ ค่ะ ซึ่งปัจจุบันเลิกใช้ไปแล้วนะคะ หลังจากเราเข้าชมส่วนแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะไปในส่วนที่สองค่ะ ซึ่งจะจัดแสดงรถไฟที่ยังใช้อยู่ทั้งในปัจจุบันและเลิกใช้แล้วค่ะ อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
หนูอยากขึ้นคันไหนอยากขึ้นคันไหนหนูขึ้นได้หมดเลยนะ
ซึ่งเฉพาะชินคันเซ็นนะคะ จากซ้ายไปขวาค่ะ ก็คือซีรีส์ เจ็ดร้อย สามร้อย
อ่ะ
หนึ่งร้อย และ ศูนย์ ค่ะ
ครับเจ็ดน้อยมันจะวิ่งเร็วนะ น้อยจะวิ่งเร็วทีนี้
อ่ะขึ้นไปเลยลูก
ทีนี้
ขึ้นไปเลย
ซึ่งแน่นอนค่ะ ส่วนนี้ทุกคันสามารถเข้าไปดูด้านในได้นะคะ
อันนี้
อันนี้รถอะไรครับ
อ๋อนี่ข้างหน้า
อันนี้รถอะไรครับ
สามร้อย
ไม่ครับ
ซึ่งเมื่อสังเกตแล้วนะคะ ชินคันเซ็นที่เราเห็นที่นี่นะคะ จะเป็นชินคันเซ็นที่วิ่งเฉพาะภูมิภาคนี้ค่ะ จะไม่มีชินคันเซ็นที่จากภูมิภาคอื่นเข้ามาจัดแสดงด้วยนะคะ แต่ก็ไม่ต้องกังวลนะคะว่าเราจะไม่รู้จักว่ารถไฟขบวนไหนเรียกชื่อว่าอะไร ซีรีส์อะไรบ้างนะคะ เพราะว่าที่นี่เขาก็จะทำแผนผังไว้ให้เราดูแบบนี้ละค่ะ
นะครับเห็นเห็นเห็นมีรถเห็นก็เห็นเห็นนั้นมันวิ่งคันนี้นี่
ไหน
เอาละค่ะ น้องเกงกิเห็นอะไรดีๆเข้าแล้วนะคะ ก็คือส่วนที่จัดแสดงส่วนต่อไปค่ะ เกี่ยวกับการทำงานของรถไฟ แล้วก็เครื่องยนต์กลไกในการทำงานต่างๆค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ การจำลองโครงสร้าง แล้วก็การทำงานของรถไฟนะคะ ซึ่งเป็นจุดที่ เด็กๆก็จะได้เรียนรู้ว่าการทำงานของแต่ละส่วนของรถไฟเนี่ยเขาทำงานกันยังไง
ตอนนี้เราเจอน้องเกงกิแล้วล่ะค่ะ ซึ่งกำลังดูเกี่ยวกับการหยุดของรถไฟเมื่อเกิดแผ่นดินไหวค่ะ
อันนี้คืออะไรครับคุณกิเขาบอกว่าอะไร earthquake แปลว่าอะไรลูก
แผ่นดินไหว
แปลว่าแผ่นดินไหวเขาบอกว่าถ้าเกิดเกิดแผ่นดินไหวเนี่ย อ่า ก็จะกดเวลากดก็จะเกิดแผ่นดินไหวแล้วรถไฟทำไม รถไฟมันทำไม
ไปหยุด
มันจะหยุดหรือเปล่าอ่ารถไฟไม่แผ่นดินไหวรถไฟก็จะวิ่งใช่ไหมพอเรากดปุ๊บเกิดแผ่นดินไหว อ่า พอเกิดแผ่นดินไหวปุ๊บรถไฟมันก็จะหยุด หยุดเลยขี่รถไฟมา
ส่วนตรงนี้ก็คือระบบอาณัติสัญญาณนะคะ
เดี๋ยวมาดูเขาสับราง
ซึ่งจะแสดงการสับรางรถไฟค่ะ
อันนี้มาจอดปึ๊บจะมีรถวิ่งผ่าน รางรถไฟ
รางหลีกเงี้ยเหรอคะ
มันเป็นแผงกั้น เอ ทีซี
มันจะมันจะวิ่งไปไหน
เราต้องดูเห็นไหมลูกศรคันนี้ไปใช่ไหมคันนี้ไป ดูคันไหนจะมา อ่ะคันนี้มาเดี๋ยววิ่งแซงคันนี้คันนี้จะวิ่งรางตรง รางประธานวิ่งแซง อ่า เพราะรางหลีกยังแดงอยู่เห็นไหมรางหลีกข้างล่างแดงอยู่ เดี๋ยวรางหลีกเขียวถึงจะไปได้
กันเซ็นรุ่นเอ็น
ตอนนี้เราออกมาดูชินคันเซ็น เอ็น เจ็ดร้อย นะคะ ที่จัดแสดงไว้ด้านนอกค่ะ รถไฟขบวนนี้นะคะ ยังวิ่งตามปกติค่ะซึ่งบ่ายวันนี้หลังจากที่เรากลับจากพิพิธภัณฑ์แล้วนะคะ
โชว์ให้เห็นนะ
เราจะไปขึ้นชินคันเซ็น เอ็น เจ็ดร้อย กันค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมภายในกันเลยนะคะ
อ่ะพามาม่าชมหน่อย
ไม่ใช่
หลังจากชม เอ็น เจ็ดร้อย ด้านนอกนะคะ น้องเกงกิก็ขอมาสำรวจรถไฟด้านในอีกเล็กน้อยนะคะ ก่อนที่จะไปดูส่วนที่จัดแสดงส่วนอื่นค่ะ คันนี้นะคะจะเป็นรถไฟสีเหลืองค่ะ ที่เรียกว่า ด็อกเตอร์ Yellow นะคะ ซึ่งเป็นรถตรวจทางค่ะ ซึ่งตรงที่จัดแสดงนี้นะคะ จะเป็นรถรุ่นเก่านะคะ ปัจจุบันจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งค่ะ ซึ่งรถแต่ละคันนะคะ เราสามารถชมห้องคนขับได้นะคะ แต่ว่าต้องชมผ่านกระจกเท่านั้นค่ะ ไม่สามารถเข้าไปด้านในได้นะคะ
มิกกี้เห็นสัญลักษณ์อย่างนี้ไหม เขาแปลว่าห้ามเข้านะ เราต้องไปเข้าประตูหน้า เออ
เอาจะให้เข้าคันซ้าย เลี้ยวขวาซะงั้นค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ไปชมคันนี้กันก่อนก็ได้ค่ะ
Schwierig.
ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นตู้เสบียงของเขานะคะ มีทั้งส่วนของห้องอาหารนะคะ แล้วก็ส่วนครัวให้เราได้ชมกันด้วยค่ะ
มิงกี้ดูดิ นี่ห้องอาหารในตู้รถในรถไฟ อ๋อ ก็คือตู้เสบียงนั่นแหละ ตู้เสบียงบ้านเราแน่ๆโอ
กดนะครั้บอันนี้คือกด
เฮ้ย
ถ้าเราพาชมทุกคัน เวลาอาจจะยาวไปนะคะ งั้นเดี๋ยวเราพาไปดูส่วนจัดแสดงส่วนต่อไปดีกว่าค่ะ ห้องที่น้องเกงกิกำลังจะพาเข้าไปนะคะ เป็นห้องการจัดแสดงเกี่ยวกับ Maglev ค่ะ ซึ่งน่าสนใจมากๆเลยนะคะ เพราะว่านอกจากจะมีกลไกต่างๆให้ดูแล้วนะคะ ก็ยังมีห้องจำลองให้เราเหมือนเข้าไปนั่งใน Maglev จริงๆด้วยล่ะค่ะ สำหรับคำว่า Maglev นะคะ หลายๆคนอาจจะทราบแล้ว แต่สำหรับคนที่ยังไม่ทราบนะคะ Maglev ย่อมาจาก Magnetic Levitation นะคะ ซึ่งเป็น High Speed Train ที่ใช้ระบบแม่เหล็กและไฟฟ้าเหนี่ยวนำมาเป็นกลไกในการขับเคลื่อนค่ะ
วิ่งให้ทันนะ
จริงๆ Maglev มีในหลายประเทศแล้วนะคะ แต่ความพิเศษของ Maglev ที่ญี่ปุ่นก็คือเป็น Maglev ที่เร็วที่สุดในโลกค่ะ ได้ Guinness World Record นะคะ อยู่ที่ หกร้อยสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ และนี่คือห้องจำลองที่เหมือนเราเข้าไปนั่งใน Maglev จริงๆนะคะ เยี่ยมมากๆเลยล่ะค่ะ ถ้าใครมาไม่อยากให้พลาดนะคะ เสียดายเราถ่ายวิดีโอกับถ่ายรูปไม่ได้ค่ะ หลังจากออกมาจากห้อง Maglev นะคะ ถัดมาค่ะก็จะเป็น simulator สำหรับขับรถไฟนะคะ ห้องนี้สำหรับขับรถไฟ local ค่ะ ส่วนห้องที่มืดๆดำๆหน่อยนะคะ เป็นสำหรับขับรถไฟชินคันเซ็นค่ะ ซึ่งสำหรับห้องชินคันเซ็นนี้นะคะ ถ้าใครสนใจอยากให้จองมาก่อนค่ะ เพราะวันที่เราไปเต็มค่ะ เราสามารถจองมาล่วงหน้าก็ได้นะคะ หรือว่าจองที่ Information ก็ได้ค่ะสำหรับราคาในการขับนะคะ อยู่ที่ ห้าร้อย เยนค่ะ แต่ถ้าเราไม่ได้ขับ เรามาเกาะรั้วดูก็ได้นะคะ แต่สำหรับห้องรถไฟธรรมดาเราไม่ต้องจองนะคะ สามารถมาซื้อตั๋วที่เครื่องนี้ได้เลยค่ะ ซึ่งมีราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อย เยนเท่านั้นนะคะ จากนั้นค่ะก็จะมีเจ้าหน้าที่พาเรามาสอนวิธีการขับนะคะ ตอนนี้ขอไปดูน้องเกงกิขับรถไฟก่อนนะคะ
เห็นตัว P ไหมอ่ะเขาให้เป็นตัว P ก่อน อ่ะ ดูนะ and <laughs> อ่า นี่คือจอดนะ อ่า แล้วไง อ่า อ่า ไป นี่นี่นี่ดูดูดูรถไฟไปแล้วรถไฟไปแล้วไปแล้ว นี่เก้าสิบยังเก้าสิบยัง อ่ารถไฟมาบ๊ายบายสวนรถไฟสวนแล้ว อ่าเก้าสิบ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 
จะจอดนะ
อ่า อ่า
Station six.
อ่า เดี๋ยวจะจอดเลยนะ station six
ここです。Here, here.
เออจอดแล้วยัง โอเค อ่า อ่าดังไปให้สุด อ่า เบรก
โอ้ very good.
อ่า เก่งมากเก่งกีจอดแล้ว
すごいすごい。
สุดยอด
One more,
อ๋อ one more time อ่า ทีนี้เขาให้เกงกิขับเอง อ่ะเกงกิขับเอง อ่ะเกงกิ
เมื่อกี้มุมอาจจะแคบหน่อยนะคะ เพราะว่าคุณแม่พยายามจะสอนน้องเกงกิไปด้วยค่ะ ตอนนี้เรามาดูมุมกว้างกันสักเล็กน้อยนะคะ ว่าการขับรถไฟก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ ซึ่งไม่ยากเลยนะคะ สนุกมากเลยค่ะ หลังจากเราขับรถไฟเรียบร้อยนะคะ ตรงนี้ก็คือห้องจัดแสดงการวิ่งของโทไคโดชินคันเซ็นผ่านเมืองต่างๆค่ะ ซึ่งเหมือนจริงมากแล้วก็สวยงามมากๆเลยล่ะค่ะ โดยโทไคโดชินคันเซ็นนะคะ ในปัจจุบันจะใช้รถรุ่น เอ็น เจ็ดร้อย ทั้งหมดในการวิ่งค่ะ ก็คือรถที่เราออกไปเห็นข้างนอกเมื่อกี้ละค่ะ โดยจะวิ่งตั้งแต่เมืองโตเกียวนะคะ ผ่านนาโกย่าและไปถึงสถานีชินโอซาก้าค่ะ หลังจากนั้นเราขึ้นมาชั้นบนกันบ้างนะคะ ห้องนี้จะจัดแสดงประวัติศาสตร์ของรถไฟญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะคะ มีอะไรให้เราชมมากมายเลยล่ะค่ะ ถัดจากห้องนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องของเล่นที่ให้สำหรับเด็กๆมาเล่นกันได้ค่ะ ก็จะมีทั้งรถไฟนะคะ แล้วก็มีเหมือนคล้ายๆเพลย์กราวด์ค่ะ ให้น้องได้ยืดเส้นยืดสายกันค่ะ
เขาบอกเป็น theater
และอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ ก็คือห้อง theater ค่ะ ซึ่งห้องนี้ก็จะแสดงประวัติศาสตร์เกี่ยวกับ รถไฟชินคันเซ็นด้วยนะคะ ถัดจาก theater ไปนะคะ ก็จะเป็นห้องอาหารค่ะ ซึ่งร้านที่นี่นะคะ ก็จะมีทั้งอาหาร เครื่องดื่ม และก็ของหวานให้เราเลือกมากมายเลยล่ะค่ะ เบนโตะที่นี่น่ารักมากๆเลยนะคะ เป็นรูปรถไฟด้วยล่ะค่ะ
ต้องขายเลยนะร้าน กล่องก็น่ารักอ่ะ คือถ้าเราทำกล่องไว้อย่างนี้นะเราเฮียใครก็ซื้อ เอาไหน ถ้าด็อกเตอร์เยลโล่มันจะเป็น
โกเอา
ซึ่งแน่นอนค่ะ คุณแม่ก็เสียทรัพย์เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ให้กับน้องชินคันเซ็นทั้งสองคันค่ะ ซึ่งข้างในน้องนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้เลยค่ะ
มันน่าเข้าถังขยะ
ถัดจากห้องอาหารไปนะคะ ก็จะเป็นมุมให้เราได้นั่งชมวิดีทัศน์ค่ะ ซึ่งก็จะมีหลายจุดเลยนะคะ ถ้าด้านในสุดตรงนู้นที่เห็นไกลๆค่ะ ก็คือตรงนี้นี่เองนะคะ ก็จะเป็นภาพสามมิติให้เราได้ชมกันค่ะ
อุ้ยมันเหมือนลอยออกมาเลยอ่ะ
ตื่นตาตื่นใจมากเลยนะคะ
อืม
ว้าว
เขาเรียกสาม
และจุดที่เราชมตรงนี้นะคะก็คือตอนที่เราเข้ามาครั้งแรกค่ะแต่ว่าอยู่ด้านบนค่ะ
ได้ดู ดูลิโกก็ได้
และส่วนสุดท้ายที่เราอยากจะพาทุกคนมาชมนะคะ ก็คือห้องที่เขาทำรถไฟจำลองค่ะ เหมือนจริงมากๆเลยนะคะ รวมถึงวงจรต่างๆที่ใช้ในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ค่ะ เห็นไหมคะ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเขาก็เก็บมาหมดเลยล่ะค่ะ น่าชมมากๆเลยค่ะ และเมื่อถึงทางออกนะคะ ก็พลาดไม่ได้กับร้านขายของสุดชิคค่ะ คุณแม่ก็โดนตกมาเรียบร้อยนะคะ อย่าลืมแวะกันด้วยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ค่ะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องเกงกิด้วยนะคะ
มันเป็นถุงที่ระลึกไม่เอาเอาถุงแต่ถุงเนี้ยมีให้นะ
แล้วคลิปหน้าเราจะพาไปนั่งชินคันเซ็น เอ็น เจ็ดร้อย กันค่ะ อย่าลืมตามไปชมด้วยนะคะ
กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้น้อง Genki ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
โตเกียว เนี่ย โกดังอะ เนี่ย สวยสวยสวย ถ่ายสวยมากถ่ายตรงนี้
ว้าว it's so great.